สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะ ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินสวนมะลิเก่านะคะของ 10 กม. 16 หนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ บรรยากาศยามบ่ายนะคะของที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ ตุ๊กก็พาทุกท่านมาอัปเดตกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ นี่ ด้านท้ายแปลงก็มีลำรางเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตรด้วยนะคะ นี่ ถนนหน้าแปลงนี้ก็กว้างมากนะคะ นี่ตัวอย่างการเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินค่ะ เห็นไหมคะ เจ้าถิ่นเฝ้าหน้าบ้าน น่ารัก เดี๋ยวเราจะ ไปชมที่ดินจนสุดซอยนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวขวาแล้วไปชมโครงการต่อไปอีกค่ะ นี่แปลงเนี้ยแปลง D8 ว่างนะคะ นี่ มีจุดกลับรถด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ระหว่างแปลงมีจุดกลับรถด้วย แต่ละแปลงก็ขนาดประมาณ 260 ตารางวานะคะ ท่านใดชอบแปลงไหนนะคะ ก็นัดชมที่ดินได้นะคะ จะชอบทิศเหนือทิศใต้ ชอบทิศไหนก็แวะเวียนเข้ามาชมที่ดินได้นะคะ ที่ดินแนวสวนเกษตรเหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนนะคะ นี่ถนนเส้นนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อระหว่างคลอง 10 และคลองแอนได้เลยนะคะ นี่ ไปถึงด้านหลังเลยค่ะ หลายๆแปลงนะคะ คุณลูกค้า นี่ มาใช้ประโยชน์แล้วค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ